ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ ภาพหนึ่งเนี่ยเป็นนักท่องเที่ยว backpacker กำลังนั่งชิลๆเลยในบาร์ที่วังเวียง เปิดเมนูมาเจอ Happy Pizza หรือ Happy Shake ส่วนอีกภาพหนึ่งคือคำเตือนตัวใหญ่ ๆ เลยนะครับ บนเว็บไซต์ของสถานทูตต่างๆ ว่าเออลาวเป็นหนึ่งในประเทศที่มีกฎหมายยาเสพติดรุนแรงที่สุดในอาเซียน โทษสูงสุดถึงขั้นประหารชีวิตเลย
ใช่ค่ะ ซึ่งภาพสองภาพนี้มันดูขัดแย้งกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะคะ
ใช่ครับ คำถามก็คือตกลงแล้วสถานะของกัญชาในลาวเนี่ย มันเป็นยังไงกันแน่ คนลาวปลูกได้ไหม สูบได้หรือเปล่า อะไรคือเรื่องจริง อะไรคือสิ่งที่ต้องระวัง วันนี้เราจะมาเจาะลึกทุกแง่มุมของกัญชาลาวกันครับ เพื่อไขข้อข้องใจในประเด็นนี้ โดยอ้างอิงข้อมูลจากหลายที่เลย ตั้งแต่รายงานของอาเซียน งานวิจัย ไปจนถึงเรื่องเล่าจากนักท่องเที่ยวเลยครับ
ใช่ค่ะ เรื่องนี้ซับซ้อนแล้วก็น่าสนใจมาก เพราะว่าภาพที่เราเห็นจากแต่ละแหล่งข้อมูลเนี่ย มันต่างกันคนละขั้วเลย การจะทำความเข้าใจเรื่องนี้ได้ เราต้องมองให้ครบทุกมิติค่ะ ทั้งตัวบทกฎหมายที่เข้มงวดมาก ๆ หรือที่เรียกว่า law in books คือกฎหมายในตำรา แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นจริงในทางปฏิบัติหรือ law in action ซึ่งข้อมูลที่เรามีในวันนี้จะช่วยให้เราเห็นภาพรวมที่สมบูรณ์ขึ้น ว่าช่องว่างระหว่างสองสิ่งเนี้ยมันกว้างขนาดไหน
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ Law in Books ก่อนเลยดีกว่าครับ เพื่อให้เข้าใจพื้นฐานตรงกัน กฎหมายอย่างเป็นทางการของลาวเนี่ย เขาพูดถึงกัญชาไว้ยังไงบ้างครับ มันเข้มงวดเบอร์ไหน
ถ้าว่ากันตามตัวบทกฎหมายนะคะ ต้องบอกว่าเข้มงวดมากถึงมากที่สุดเลยค่ะ คือสปปลาว มีกฎหมายยาเสพติดที่ชัดเจนมาก ทั้งใน Law on Narcotics ปี สองพันเจ็ด แล้วก็ประมวลกฎหมายอาญาปี สองพันสิบเจ็ด ซึ่งระบุตรงกันเลยว่ากัญชาถูกจัดเป็นยาเสพติดผิดกฎหมาย ห้ามหมดเลยค่ะ ทั้งการผลิต การค้า การครอบครอง หรือการใช้ ไม่ว่าจะเพื่อการแพทย์หรือสันทนาการก็ตาม ถือว่าผิดกฎหมายทั้งหมดค่ะ
โห คือครอบคลุมทุกอย่างเลยนะครับ แล้วแล้วในแง่ของบทลงโทษล่ะครับ ที่บอกว่ารุนแรงเนี่ยมันถึงขั้นไหนครับ ที่เราได้ยินมาว่าถึงขั้นประหารชีวิตนี่คือเรื่องจริงเหรอครับ
จริงค่ะ บทลงโทษมีหลายระดับเลย ขึ้นอยู่กับปริมาณแล้วก็ลักษณะความผิด ถ้าดูจากข้อมูลคำเตือนนักท่องเที่ยวเนี่ย แค่ใช้ในที่สาธารณะก็อาจมีโทษจำคุกหนึ่งปีแล้ว แต่ถ้าเป็นคดีที่เกี่ยวกับการค้าหรือว่ามีปริมาณเยอะๆ โทษก็จะหนักขึ้นไปอีก ในงานวิจัยเชิงกฎหมาย ให้รายละเอียดว่ากฎหมายลาวจะกำหนดโทษตามปริมาณ เช่น ถ้ามีกัญชาดิบในครอบครองเกิน สาม กิโลกรัม หรือกัญชาแห้งเกิน หนึ่ง กิโลกรัม ก็จะมีโทษตามกฎหมายที่รุนแรง ซึ่งโทษสูงสุดสำหรับคดียาเสพติดร้ายแรงก็คือประหารชีวิตค่ะ
โห หนึ่งกิโลกรัมก็อาจจะโดนโทษหนักแล้ว ฟังดูแล้วไม่น่าจะมีที่ว่างให้กัญชาเลยนะครับเนี่ย แต่ก็น่าสนใจตรงที่เขาระบุปริมาณขั้นต่ำแบบนี้ มันเหมือนเป็นการยอมรับไกลๆหรือเปล่าครับว่า ในสังคมอาจจะมีการครอบครองในปริมาณน้อยๆอยู่ แต่ก็ยังยืนยันว่าผิดกฎหมายอยู่ดี
เป็นข้อสังเกตที่ดีค่ะ อาจจะตีความแบบนั้นได้ว่ากฎหมายพยายามพุ่งเป้าไปที่ผู้ค้ารายใหญ่หรือเครือข่ายเป็นหลัก แต่ในทางทฤษฎีแล้วเนี่ยไม่ว่าจะน้อยหรือมากก็ยังถือว่าผิดกฎหมายอยู่ดี และสิ่งที่ยืนยันว่าทางการลาวเขาเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้ ก็คือข้อมูลสถิติจากรายงาน ASEAN Drug Monitoring Report ปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ในปีนั้นปีเดียวทางการลาวจับกุมกัญชาแห้งได้มากถึง หนึ่งหมื่นสองพันสิบสองจุดสองเก้า กิโลกรัมค่ะ
หมื่นสองพัน กิโล นั่นเป็นตัวเลขที่มหาศาลเลยนะครับ แสดงว่ามีการปราบปรามกันอย่างจริงจัง ไม่ใช่แค่กฎหมายที่เขียนไว้ในกระดาษเฉย
ถูกต้องค่ะ แต่จุดที่น่าสนใจแล้วก็อาจจะเป็นกุญแจสำคัญของเรื่องนี้เลยนะ มันอยู่ตรงนี้ค่ะ ถึงแม้จะจับกุมของกลางได้เป็นหมื่นกิโล แต่พอไปดูตัวเลขผู้กระทำความผิดที่ถูกจับกุมในคดีที่เกี่ยวกับกัญชาในปีเดียวกัน กลับมีเพียง แปดสิบห้า คนเท่านั้นค่ะ
ๆ เดี๋ยวนะครับ ของกลางหมื่นกว่าโล แต่จับคนได้แค่ แปดสิบห้า คน ในขณะที่ถ้าเทียบกับยาเสพติดชนิดอื่นเป็นยังไงครับ
โอ้โห ต่างกันลิบลับเลยค่ะ ในปีเดียวกันนั้น คดีที่เกี่ยวกับเมทแอมเฟตามีนหรือยาบ้า มีผู้ถูกจับกุมสูงถึง เจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด คนค่ะ
เจ็ดพัน กว่าคน โอ้โห ตัวเลขมันต่างกันอย่างน่าตกใจเลยนะครับ แปลว่าจริง ๆ แล้วกัญชาอาจจะไม่ใช่ศัตรูตัวฉกาจในสายตาทางการลาว แต่เป็นแค่ปัญหาลำดับรองเมื่อเทียบกับสงครามยาบ้าที่มันใหญ่กว่ามาก แบบนั้นหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ ข้อมูลนี้สะท้อนให้เห็นถึงลำดับความสำคัญในการบังคับใช้กฎหมายของรัฐบาลลาวได้อย่างชัดเจนเลย สมรภูมิหลักของเขาคือยาบ้า ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่มากในภูมิภาคสามเหลี่ยมทองคำ กัญชาแม้จะผิดกฎหมายและมีการจับกุมล็อตใหญ่ ๆ อยู่เรื่อยๆ แต่ในแง่การไล่จับผู้ใช้รายย่อยอาจจะไม่ใช่เป้าหมายหลัก
พอพูดถึงลำดับความสำคัญแบบเนี้ยมันก็เลยยิ่งทำให้ภาพของ Happy Pizza ที่วังเวียงมันดูย้อนแย้งหนักเข้าไปอีกนะครับ ในเมื่อทางการก็รู้ว่ามี แต่ทำไมถึงยังปล่อยให้มีอยู่ได้ล่ะครับ ในประเทศที่กฎหมายแรงเบอร์นี้ นี่คือส่วนของ Law in Action ที่เราพูดถึงตอนแรกใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ นี่คือความแตกต่างสุดขั้วระหว่างกฎหมายกับการปฏิบัติจริง มีข้อมูลจากเว็บบอร์ดของนักท่องเที่ยวอย่าง Reddit ที่ผู้ใช้งานหลายคนมาแชร์ประสบการณ์ตรง เล่าถึง Happy Menu ในบาร์สำหรับนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะในวังเวียง มีการระบุชื่อร้านอย่างใจดีบาร์ว่ามีการเสนอขายทั้งกัญชา ฝิ่น แล้วก็เห็ดเมาอย่างค่อนข้างเปิดเผยในหมู่นักท่องเที่ยวต่างชาติ
อ๋อ แสดงว่ามันเป็นที่รู้กันในวงแคบๆสำหรับนักท่องเที่ยวเหรอครับ
ถูกต้องค่ะ มันคือสิ่งที่เรียกว่าตลาดสีเทา ซึ่งก็คือพื้นที่ที่กิจกรรมมันก้ำกึ่งระหว่างถูกกฎหมายกับผิดกฎหมาย และมักจะมีการอะลุ่มอล่วยจากเจ้าหน้าที่ในระดับหนึ่ง ตลาดแบบนี้มักจะเกิดขึ้นในพื้นที่ท่องเที่ยวเฉพาะแห่ง แล้วก็อาจจะมีการรู้เห็นหรือการทุจริตของเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
แสดงว่ามันเป็นเรื่องของการ เอ่อมองข้าม หรือว่ามีเรื่องผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยครับ เพราะใน Reddit ก็มีคนพูดถึงเหมือนกันว่า บางที่ตำรวจก็อาจจะรู้เห็น เป็นใจ หรือมีกลอุบายในการจับนักท่องเที่ยวที่พกกัญชาออกจากร้านเพื่อเรียกรับเงิน
มีความเป็นไปได้สูงมากค่ะ เรื่องคอร์รัปชันเป็นสิ่งที่นักท่องเที่ยวหลายคนเตือนกันเอง ซึ่งเป็นความเสี่ยงที่สูงมาก เพราะนักท่องเที่ยวอยู่ในสถานะที่เสียเปรียบ แต่เรื่องราวของกัญชาในลาวเนี่ยไม่ได้มีแค่ในหมู่นักท่องเที่ยวนะคะ ถ้าเรามองออกไปนอกพื้นที่ท่องเที่ยว เราจะเห็นภาพอีกแบบหนึ่งเลย
น่าสนใจครับ แล้วสำหรับคนลาวเองล่ะครับ เขามีวัฒนธรรมการใช้กัญชากันบ้างไหมครับ
มีค่ะ และนี่คืออีกช่องว่างใหญ่ระหว่างกฎหมายกับวิถีชีวิตเลย จากงานวิจัยของมหาวิทยาลัยรังสิตที่ศึกษาเรื่องนี้ ระบุว่าแม้จะผิดกฎหมาย แต่ในชนบทของเรามีการปลูกและใช้กัญชากันอย่างแพร่หลาย ทั้งในฐานะยาสมุนไพรพื้นบ้าน แล้วก็เป็นส่วนประกอบในอาหาร ซึ่งเป็นวัฒนธรรมที่มีมานานแล้วค่ะ ใน Reddit มีผู้ใช้งานคนหนึ่งซึ่งแน่นอนว่าเรายืนยันไม่ได้ แต่เขาให้ภาพที่น่าสนใจมาก เขาเขียนว่า เอาจริง ๆ กัญชาแทบจะไม่ถูกดำเนินคดีในลาวเลย คุณสามารถซื้อต้นกล้าได้ที่ตลาดเช้า แทบทุกครอบครัวคนลาวจะมีต้นกัญชาหนึ่งหรือสองต้นในสวน และมีการสูบกันอย่างเปิดเผย
โห นี่มันคนละโลกกับตัวบทกฎหมายที่มีโทษถึงประหารชีวิตเลยนะครับ คือในชนบทมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตไปแล้ว แต่ในเมืองท่องเที่ยวก็กลายเป็นสินค้าใต้ดินสำหรับชาวต่างชาติ มันเหมือนมีกฎหมายสองมาตรฐาน หรือว่าสองโลกที่ดำรงอยู่คู่ขนานกันไปเลย
ถูกต้องค่ะ มันคือความซับซ้อนที่สะท้อนว่ากฎหมายที่เป็นทางการ ซึ่งรับมาจากมาตรฐานสากล อาจจะยังไม่ได้ลงลึกไปถึงระดับวิถีปฏิบัติของชาวบ้านในบางพื้นที่ และในขณะเดียวกันก็มีพื้นที่สีเทาที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อตอบสนองความต้องการของนักท่องเที่ยว ซึ่งมาพร้อมกับความเสี่ยงมหาศาล
พอเห็นภาพความซับซ้อนแบบนี้แล้ว ทั้งกฎหมายที่เข้มงวด การบังคับใช้ที่เน้นยาบ้าเป็นหลัก วัฒนธรรมดั้งเดิมแล้วก็ตลาดสีเทา อนาคตของกัญชาในลาวจะเป็นยังไงต่อไปครับ มันจะไปในทิศทางไหน
ถ้าเราลองมองในภาพที่ใหญ่ขึ้นนะคะ ต้องเข้าใจก่อนว่าลาวตั้งอยู่ในพื้นที่สามเหลี่ยมทองคำซึ่งเป็นศูนย์กลางการค้ายาเสพติดทำให้รัฐบาลต้องทุ่มเททรัพยากรไปกับการปราบปรามยาบ้าเป็นหลัก อย่างที่เราเห็นในข่าวการจับกุมยาบ้าครั้งใหญ่ ๆ และปฏิบัติการแม่โขงปลอดภัยหรือเซฟแม่โขงที่ร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้าน นี่คือสมรภูมิหลักของเขาจริง ๆ แต่ท่ามกลางแรงกดดันนี้นะคะ ก็มีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญและน่าจับตามากขึ้นค่ะ คือในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสอง รัฐบาลลาว โดยกระทรวงสาธารณสุข ได้ออกกฎหมายฉบับหนึ่ง ชื่อว่า Decision No สามเจ็ดแปดเก้า M O H on the Control of Hemp for Medication and Products กฎหมายฉบับนี้อนุญาตให้มีการปลูก ผลิต แปรรูป และใช้ เฮมป์ หรือกัญชง ซึ่งเป็นพืชตระกูลเดียวกับกัญชา แต่มีสาร ที เอช ซี ต่ำมาก เพื่อใช้ในทางการแพทย์และผลิตภัณฑ์สุขภาพภายใต้การควบคุมอย่างเข้มงวดค่ะ
เดี๋ยวนะครับ เฮมป์กับกัญชา ในทางกฎหมายของลาวตอนนี้ คือคนละเรื่องกันโดยสิ้นเชิงแล้วใช่ไหมครับ ถึงแม้จะเป็นพืชในตระกูลแคนนาบิสซาติวะเหมือนกัน
ถูกต้องค่ะ ตอนนี้กฎหมายลาวได้ขีดเส้นแบ่งที่ชัดเจนแล้ว เฮมป์ที่มี ที เอช ซี ต่ำ สามารถปลูกและแปรรูปได้ภายใต้ใบอนุญาต เพื่อวัตถุประสงค์ทางอุตสาหกรรมและการแพทย์ แต่กัญชาที่มี ที เอช ซี สูงสำหรับใช้เพื่อนันทนาการยังคงผิดกฎหมายร้ายแรงเหมือนเดิมทุกประการ นี่ถือเป็นการเปิดประตูบานแรกอย่างเป็นทางการของรัฐบาลลาวต่ออุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับพืชสกุลนี้เลยค่ะ
อืม การเปิดประตูบานแรกนี้น่าสนใจมากครับ มันเหมือนเป็นการส่งสัญญาณว่ารัฐบาลลาวก็เห็นโอกาสทางเศรษฐกิจตรงนี้ เหมือนกับหลาย ๆ ประเทศทั่วโลก แต่ในทางปฏิบัติมันจะท้าทายขนาดไหนครับ ในการที่จะควบคุมให้ปลูกแค่เฮมป์ไม่ใช่กัญชาที่ผิดกฎหมาย
ท้าทายมากค่ะ นี่คือความเสี่ยงที่มาพร้อมกับโอกาส ในด้านโอกาสแน่นอนว่าเป็นเรื่องเศรษฐกิจ เนื่องจากลาวมีสภาพภูมิอากาศและภูมิประเทศที่เหมาะสม การปลูกเฮมเพื่อส่งออกอาจสร้างรายได้มหาศาลให้กับประเทศได้ ซึ่งก็มีข่าวเรื่องโครงการนำร่องปลูกเพื่อส่งออกออกมาบ้างแล้ว แต่ความเสี่ยงคือการบริหารจัดการค่ะทำอย่างไรจะแยกแยะการปลูกเฮมที่ถูกกฎหมายออกจากการลักลอบปลูกกัญชาที่ผิดกฎหมาย ซึ่งหน้าตาแทบไม่ต่างกันเลย แล้วจะป้องกันไม่ให้ตลาดมืดเติบโตไปพร้อมๆ กับอุตสาหกรรมที่ถูกกฎหมายได้อย่างไร อันนี้เป็นโจทย์ใหญ่ที่รัฐบาลลาวต้องเผชิญค่ะ
แล้วสำหรับคนทั่วไปหรือนักท่องเที่ยว การเปลี่ยนแปลงเรื่องเฮมนี่มันส่งผลอะไรบ้างไหมครับ
ต้องย้ำตรงนี้ให้ชัดเจนเลยนะคะว่าสำหรับบุคคลทั่วไปและนักท่องเที่ยว ความเสี่ยงยังคงอยู่เหมือนเดิมทุกประการ ตราบใดที่กฎหมายยังไม่เปลี่ยนแปลง การใช้กัญชาเพื่อสันทนาการยังคงเป็นอาชญากรรมที่มีบทลงโทษรุนแรง การที่รัฐบาลอนุญาตให้ปลูกเฮมในเชิงอุตสาหกรรม ไม่ได้หมายความว่านักท่องเที่ยวจะสามารถไปหาซื้อแฮปปี้พิซซ่าหรือสูบกัญชาได้ถูกกฎหมายนะคะ ความเป็นจริงก็คือยังเสี่ยงคุกและค่าปรับมหาศาลเหมือนเดิม
สรุปแล้วเรื่องราวของกัญชาในลาวสะท้อนภาพของประเทศที่อยู่ระหว่างทางแยกสำคัญเลยนะครับ ด้านหนึ่งก็ต้องรักษานโยบายควบคุมยาเสพติดตามพันธสัญญาระหว่างประเทศที่เข้มงวด อีกด้านหนึ่งก็มีวัฒนธรรมการใช้แบบดั้งเดิมของตัวเองที่หยั่งรากลึก และอีกด้านก็มองเห็นโอกาสทางเศรษฐกิจในโลกยุคใหม่ที่กำลังเปลี่ยนแปลงไป
ใช่ค่ะ สถานการณ์กำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว สมรภูมิใหม่ที่น่าจับตามองอย่างยิ่งคือการแยกแยะทั้งในทางกฎหมาย และในทางปฏิบัติระหว่างเฮมป์ซึ่งถูกกฎหมายภายใต้เงื่อนไข กับกัญชาที่ยังผิดกฎหมายอย่างสิ้นเชิง การบริหารจัดการเส้นแบ่งที่บางเบานี้จะเป็นตัวชี้วัดทิศทางในอนาคตของลาวเลยค่ะ
น่าคิดจริง ๆ ครับ ในขณะที่รัฐบาลกำลังสร้างอุตสาหกรรมเฮมที่ถูกกฎหมายขึ้นมาอย่างเป็นทางการ คำถามสำคัญก็คือ แล้วอะไรจะเกิดขึ้นกับแฮปปี้พิซซ่าในตลาดสีเทาที่ไม่เป็นทางการเหล่านั้น การเกิดขึ้นของอุตสาหกรรมใหม่ที่ถูกกฎหมาย จะนำไปสู่การปราบปรามตลาดใต้ดินที่เข้มข้นยิ่งกว่าเดิม เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของตัวเองหรือเปล่า หรือสุดท้ายแล้วเส้นแบ่งระหว่างสองโลกนี้ จะค่อยๆเลือนหายไป นั่นคือสิ่งที่ต้องจับตาดูกันต่อไปครับ